สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ วันนี้เรามาส่งงานนะคะ ส่งงานรถลูกค้านะคะ มาแปลงหน้านะคะ จากรถลำนี้นะคะ เป็นรถ Dmax สองพันสิบแปด นะคะ ตัวสูงนะคะ มาอัพหน้าค่ะ อัพหน้าเป็นตัว สองพันยี่สิบ นะคะ สเต็ปกระจัง สองพันยี่สิบ ใส่ไฟ มิวเอ็กซ์ สองพันยี่สิบ นะคะ Black Version แบบนี้เลย สวยๆหล่อๆเลยนะคะ เข้ากับแม็กกับยางนะคะ เข้ากับทรงรถลูกค้าได้อย่างลงตัวเลยนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้นะคะ สีขาวมุกสี่ประตูค่ะ นี่ให้ดูไฟนะคะ ไฟเป็นไฟแท้เบิกใหม่เลยนะคะ มิวเอ็กซ์ สองพันยี่สิบ Black Version นะคะ กันชนหน้าเป็นตัวกันชนหน้า สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นกันชนแท้ตัดต่อเข้ารูปสนิทนะคะ เชื่อมนอกเชื่อมในนะคะ สวยๆเลยค่ะ เพิ่มเติมมามีไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ค่ะ กระจังหน้า Dmax สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นตัวเบิกใหม่เลยนะคะ และนี่ก็ปิดช่องไฟนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมามีคานกลางนะคะ เพื่อรับกันชนนะคะ คานกลางแล้วก็จะใช้เป็นของ Dmax สองพันยี่สิบ นะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะ ตัดสีดำใหญ่ค่ะ สวยๆนะคะทำให้รถดูสวยงามมากขึ้นนะคะ ดูดีมีมิติมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูทรงรอบคันกันนะคะ ว่าจะออกมารับกับ ชุดแปลงหน้าได้ลงตัวขนาดไหนนะคะ นี่แม็กกับยางสวยๆเลยนะคะ ทรงรถก็สวยงามเลยนะคะสำหรับสี่ประตูยกสูงลำนี้นะคะ โหลดเตี้ยค่ะ ทรงวัยรุ่นนะคะ หล่อๆเลย นี่ให้ดูทรงกัน นี่สวยๆเลยค่ะ ก็จะออกมากับรับกับชุดแปลงหน้านะคะ สวยๆลงตัวแบบนี้นะคะ พร้อมกับฝากระโปรงคาร์บอนนะคะ หล่อมากเลยนะคะสำหรับลำนี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามกับร้าน TUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่นะคะ ติดถนนใหญ่เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ หล่อเลยนะคะ ท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะแปลงหน้านะคะ ฝากร้าน TUM Auto Shop ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ งานแปลงหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ การันตีโดยช่างตั้มนะคะ หล่อเลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้ สวัสดีค่ะ